เธอกินข้าวอยู่ปะคลิปเนี้ยมันมีกลิ่นนะ ถ้ากินข้าวก็ทำใจนิดนึง ประเด็นมันคือว่าน้องครีเอทีฟอะเขาไปหาเรื่องมาถามว่าเนี่ยหมอตดเนี่ยมันสามารถบอกสุขภาพได้อะมันจริงหรือเปล่า เธอคิดดูฉันอะหาเรื่องให้พวกเธอเนี่ยต้องไปศึกษาถึงขั้นว่าตดแบบไหนมันปกติหรือไม่ปกติอะเธอ นี่นะจะบอกให้ว่าตดเนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกได้ เพราะว่าเวลาที่เรามีแก๊สตดก็คือแก๊สที่เกิดขึ้นในลำไส้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าลำไส้เราเนี่ยมันมีปัญหาเนาะ มันก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นหรือเกิดจำนวนของแก๊สที่มันผิดปกติ เอาอย่างนี้ก่อน ปกติแล้วเป็นยังไง ปกติแล้วเนี่ยลำไส้ผลิตแก๊สขึ้นมา ต้องไม่เกินประมาณ 0.2 ถึง 0.5 ลิตรต่อวัน แล้วใน 99% สัดส่วนของลำไส้เราที่มันผลิตแก๊สออกมาเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วไปย่อยแล้วมันเกิดแก๊สเนี่ย 99% มันไม่เหม็นนะเธอ มีแค่ 1% เท่านั้นที่มันจะเหม็น เพราะฉะนั้นถ้าเธออยู่ใกล้ๆใคร แฟนเธอเกิดเขาตดเหม็นมาก ประมาณว่าแบบเธอเป็นลมล้มไปเลย แสดงว่าแย่ละ แล้วถ้าเขาตดบ่อยมากเกินเนี่ยครึ่งลิตร แสดงว่าอาจจะมีปัญหาละ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องทำกันถึงขนาดว่าอัดใส่ขวดเพื่อจะตวงว่ามันเกินครึ่งลิตรหรือเปล่านะเธอ อย่างนั้นมันโหดไป เอางี้ละกัน ปกติแล้วเนี่ยเราอะตดไม่ควรเกินสักประมาณ 14 ครั้ง หรืออย่างมากที่สุดนะ23 ครั้งต่อวันนะเธอนะ ถ้าเกิน 23 ครั้งนะ แสดงว่าเอาง่ายๆนะ เธอเนี่ยอาจจะมีลำไส้มีปัญหา หรือเธอกินอะไรที่ร่างกายเธอมันย่อยได้ไม่หมด มันก็เลยเกิดเป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นเธอต้องไปสำรวจแล้ว แล้วก็ต้องระวังละถ้าเกินนี้นะไม่ไหวละ เฮ้ย ฉันไม่ไหวละ ใครเนี่ย ใคร เฮ้ยน่าเกลียดมากโอ๊ย